ค่ายใจฟูนะคะ ก็คือค่ายที่เราได้กลับมาดูแลใจของเราให้มันมีความฟูมากยิ่งขึ้นค่ะ จากที่มันแบบใจแฟบมาตลอดทั้งเทอมหรือ
มาค่ายนี้คือได้ประสบการณ์ทางธรรมเยอะมากเขาก็จะช่วยในเรื่องของการทำความเข้าใจชีวิตนะคะ ความคิดแก้ไขปัญหาอะไรพวกนี้ค่ะ
เรียนรู้เทคนิคให้เราฮีลใจทำให้เราใจฟูขึ้นค่ะกิจกรรมฐานที่ให้เราได้เลือกว่าเราอยากจะเล่นฐานไหนคล้ายๆว่าเราจะปรับกิจกรรมให้มันตรงกับใจเราได้มากกว่าหลังสอบหลังทำงานเครียดมาอย่างเงี้ยก็คือมาได้เลยมันจอยมาก
เราได้เรียนรู้เทคนิคฮิวใจการฝึกสติกับตัวเองได้ดีขึ้นค่ะ
ทุกวันนี้เราก็มีความต้องการเราจะทำไงให้กระตุ้นสารเซโรโทนินการสร้างฐานของฮอร์โมนให้มันสมดุลแล้วเราเป็นคนที่มีความสุขแบบใจฟูอะครับผม
พี่วิทยากรแล้วก็พระอาจารย์ที่ได้แชร์ เรื่องราวหรือว่าเทคนิคการนั่งสมาธิที่มันเหมาะสมอะค่ะซึ่งมันง่ายมากๆแบบบางเทคนิคเราก็ไม่เคยคิดว่ามันจะใช้ได้เช่นแบบการนับเลข
เทคนิคการนั่งสมาธิพี่สอนหลายแบบมาก ทั้งแบบการที่มีเปิดเสียงฟังทั้งการแบบจินตนาการภาพเหมือนมีหิมะตกในหัว
มันดีมากๆแล้วพอลองไปใช้ก็รู้สึกว่าเรามีสติเอาใจกลับมาไว้ที่ตัวง่ายขึ้นมากๆค่ะ
เราสามารถเอามาใช้ในการจัดการชีวิตประจำวันที่มันแบบมีเรื่องถาโถมมามากมายตลอดเวลาได้ค่ะ
คือเรารับรู้ตัวเองแต่เราจัดการปัญหาไม่ค่อยเป็นพอเรามาได้พูดคุยกับพระอาจารย์เราได้มาพูดคุยกับวิทยากรก็คือเหมือนคลิกเป็นการให้ความรู้ที่ไม่ได้มีหลักการจ๋ามันคือการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะคะ หนูขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เหมือนมาเป็น guideline ในการใช้ชีวิตของเราในหลังจากนี้เนาะหวังว่าสิ่งที่ท่านให้มาคือเราก็จะเอาไปฝึกแล้วหวังว่ามันจะได้ผลดียิ่งขึ้นประทับใจในแบบบรรยากาศค่ายมาก
ประทับใจทุกอย่างเลยค่ะทั้งพี่ค่ายวิทยากรหรือว่าบรรยากาศในค่ายค่ะที่มันมีความอบอุ่นเป็นกันเองเติมแบบพลังบวกให้กัน
กิจกรรมทุกอย่างออกแบบมาได้ดีมากเหมาะแก่การฮีลใจจริงๆอะ
ใครมาค่ายแล้วเครียดค่ายนี้จะแบบว่าเบาแบบเหมือนปุยเมฆเลย
ขอบคุณทั้งเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ด้วยกันมาตลอด3วัน2คืนค่ะ สนุกมากแล้วก็แบบบรรยากาศสภาพแวดล้อมทุกคนแบบใจดีน่ารักมากเลยดีใจที่แบบได้รู้จักทุกคนค่ะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ช่วยกันจัดค่ายนี้ขึ้นมาค่ะหรือเป็นค่ายที่ดีมากๆค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราอยากให้คำนิยามกับสิ่งที่เราได้รับมาเลยค่ะสติคือตัวตั้งต้น ไม่ว่าจะทำอะไรคือสติคือมาอันดับแรกแนะนำว่าชีวิตครั้งหนึ่งอ่ะในวัยช่วงวัยรุ่นจนถึงมหาลัยเงี้ยอยากให้ลองสักครั้งหนึ่งเพราะว่าวัยนี้แหละมันกำลังเจอเรื่องวุ่นวายในชีวิตเลยพอมาเจอตรงเนี้ยว่าทุกคนอาจจะรู้สึกสงบขึ้นพอสงบเดี๋ยวมันจะเจออะไรเดี๋ยวมาเข้าค่ายนี้เดี๋ยวจะรู้รับรองว่าจะหลงรักแน่นอนดีโคตรๆ